สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็จะเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตู้ที่เราเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ part สองของตู้ชุดนักเรียนนะครับผมผมบอกได้เลยนะครับว่าตู้มันดีอะตู้ part สองก็ดี part แรกก็ดีนะครับผมเพราะว่า ตู้ part สองเนี่ยจะมีตัวละครของ lia นะครับผมซึ่งเป็นธาตุดินที่โคตรโกง เพราะว่าทำให้ศัตรูเนี่ยคือแบบติด debuff อะคิดดูติด debuff ลบพลังป้องกันอะ เออ มีประโยชน์ มีประโยชน์มาก และก็มีดัสที่แบบ tanky ที่หายเลยนะ เก่งอีกต่างหาก เพราะว่ามันทำให้ตัวละครของดัสเนี่ยเพิ่มหลอด ulti ได้เร็วขึ้น คือแบบ เชี่ยโคตรดี ตัวโคตรดีเลยนะ ผมบอกเลยเลย ผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรดี อ่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปที่ตัวสามดาวกับตัวการันตีก่อนเลยดีกว่านะครับผม ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
ฮอตจิมะ มืดตันแล้วนะครับ ได้บ่อยด้วย ไม่เอาดิ โอเค ต่อไปตัวการันตีสีดาวนะครับผม ก็หวัง ครับผม แต่ก็ถามว่ามีโอกาสได้ซ้ำไหม เยอะ บอกได้เลยว่าเยอะมาก โอกาสได้ซ้ำเนี่ย
素晴らしいステータスの持ち主です。
มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าตัวอะไร
このスバ
Darkness
ちょ、引っ張るな。や、やめ、やめろ。
ขอบคุณครับ เพราะว่า Darkness Hot Spring เนี่ย ผมยังไม่มีเลย Thank you นะครับผม อาริกาโต สวย สวยเว้ย สวยเว้ย ตัวใหม่เว้ย
このスバ。
ต่อไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับ นั่นคือตู้ของตัวละคร Assist นะครับผม ซึ่งก็ add feature ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่ง Assist เนี่ย จะช่วยทำให้เราเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่ง ตัวละครที่ผมอยากได้นะ ผมอยากได้สาวคิวไม่ลูน่า เพราะลูน่ามันจะเพิ่มเลือดให้ทุกคนได้ คือคิดดูมันมีตัวฮิวแล้วในในในตี้หนึ่งหนึ่งในสามตัวคือเป็นตัวฮิว แล้วยังมีลูน่าคอยฮิวให้อีก คิดดู จะได้เคลียร์ด่านแบบสบายๆนะครับผม อ่ะ มาเปิดตัวไปเลยสี่ตัว โอกาสออกคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เยอะกว่าตัวละครปกตินะครับผมว่านี่คือ assist นะ ไป อ่า ได้อันนี้มา นี่อะไรได้เอ่ย ทำให้เพื่อนที่เป็นธาตุสายฟ้ารี skill ได้เร็วขึ้น เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอ้ย อันนี้เจ๋งนะครับผม เอ้ย แต่ไม่ได้สีดาวอะถ้าได้สีดาวจะเป็นลุงนอนเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มีทอง ถือมีทองได้ถือว่าดีไหมก็บอกบอกเลยนะครับว่า น่าจะช่วยแหละ เอาจริงๆ ทั้งทองทั้งลุงอะมันช่วยหมดเลยนะครับผม อามา main core ของเรากับตู้ชุดนักเรียนนะครับผมกับ part สองนะ ก็หวังว่าจะได้ lia กับดัสมาในครอบครองนะครับผม ไป แต่ถ้าจะเอาขอ lia เพราะ lia แม่งเก่งกว่าดัสอีก
ようこそ
โอ้โห ขอถามหน่อยนะลูน่า
冒険者ギルドへ。
คุณลูน่าครับ คุณให้อะไรผมมา ทำทำไมมันมันโล่ง มันมันโล่งมากๆเลยอะคุณลูน่าฮะ
このスバ。
ไม่เอาอย่างนี้สิ คือผมอยากได้ lia เว้ย เพราะว่าเธอเก่งไง ทำให้ศัตรูอะพลังป้องกันลดเลยนะเว้ย you know เออ ได้โปรดละ
ようこそ
คุณลูน่าครับเหมือนเมื่อกี้เลย
冒険者ギルドへ。
โอ้โห
コルシュバ
ความเกลือก็ยังอยู่อ่ะ ช่วงนี้ผมเกลือมากไอ้เหี้ย จริงๆ ถ้าจะได้ตัวละครมันจะแบบมันมันจะได้ตอนหลังๆเว้ย
キャラ交流で絆を深めると能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
ตอนแรกๆแม่งตอนตอนมติสุดท้ายจะได้ตัวละครอ่ะ แต่ช่วงแรกๆแม่งไม่ได้เลย คือจะเกลือ ผมจะเกลืออย่างนี้ไปอีกกี่เดือนเนี่ยกูถามจริงนะ เดี๋ยวโดคังก็เจ็ดปีแล้ว ถ้าโดคังเจ็ดปีแล้วผมยังเกลืออีกนี่คือร้องไห้ตายเนี่ยแย่ๆตายแน่ผมบอกเลย
すごいこと。すごいこと。
แต่ก็ยังดีนะที่เราได้ดังเสร็จตัวนี้มา
いい、いいぞこの感じ。
ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ เออ ถามว่าเก่งไหม ผมคิดว่าดีนะ เพราะว่ามันสร้างโล่ กันกายภาพกับกันเมจิกให้เพื่อนได้อะ แล้วก็เนี่ย ทำให้ศัตรูตีตัวเอง สิบสอง วิ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ทุกคนด้วย ก็คิดว่าเก่งนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับผม มีสามดาวตัวไหนที่ยังไม่ตันบ้างเอ่ย ไอ้นี้ไอริสอีเวนต์เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะครับผม โอเค ไม่มี ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมก็ไป
メンバー育成でレベル、スキルレベル、
เรียบร้อยย่อย ลาก่อย see you again โอ้โห
限界突破を鍛えましょう。
หมื่นห้า กูถามจริง เออ ผมจำได้ว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งในช่วงนานมาแล้ว
さて、
ถามว่า
僕の
ให้ผมสอนเล่นเกมนี้หน่อยใช่ไหม
踊りを喜んでくれる人がいるなんて、
ถ้าจำไม่ผิดนะ ถามว่าสอนเล่นเหรอมัน
踊り子になって
อืม
よかった。
มันยังต้องสอนอีกเหรอว่าเกมนี้ เกมนี้มันก็เหมือนเกมอื่นๆอ่ะ อย่าง มันก็เหมือนปิ้นคอน ก็เหมือนบัวไคก็คล้ายๆกัน ยังจะให้สอนอีก แต่ถามว่าสอนได้ไหมสอนได้นะ เออ ถ้าคลิปหน้า คิดว่าคลิปหน้าได้ไหมวะ คลิปหน้ายังไม่มีตารางอะไรงั้นคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปสอนเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ